สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube ทั่วโลกนะครับ วันนี้ลุงก็จะมาทำน้ำสะเต๊ะนะครับ มาตามคำสัญญานะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เอ่อก็เอาน้ำมันนะครับ น้ำมันพืชในที่เราผัดเนี่ยครับ ทำเหมือนพริกแกงเลยครับ ใส่ ลงไปในหม้อนะครับ ทำเหมือนเราแกงอะไรสักอย่างนะฮะ เริ่มต้นเนี่ยครับ ใส่พริกแกงไปสามช้อนโต๊ะนะครับ พูนๆเลยนะ เอาพริกแกงพะแนงนะครับ พริกแกงพะแนงสามช้อนโต๊ะ ในน้ำมันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตีให้พริกแกงมันแตก ครับตีให้มันแตกกับน้ำมันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ค่อยๆทำกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ลุงจะ ทำยาวนิดนึงนะครับ จะได้ละเอียดหน่อยหนึ่งนะ พอมันแห้งแล้วก็เติมน้ำมานิดนึงทำให้สีของพริกแกงมันจะออก เพราะเพราะมัน ผสมอยู่กับน้ำมันนะครับ เดี๋ยวพริกแกงมันจะมีสีแดงๆออกมานะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ผงปาปริก้าสองขีดนะครับ เพื่อแต่งสี แล้วก็ปริมาณของทั้งหมดเดี๋ยวลุงจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์อีกทีหนึ่งนะครับ ท้ายคลิปนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอากะทิลงไปสักหนึ่งกระป๋องก่อนนะครับ ทั้งหมดเราใช้กะทิ ห้ากระป๋องนะครับ กระป๋องหนึ่งก็มี สี่ร้อย มิลลิลิตร นะครับ เราใช้กะทิห้ากระป๋องนะครับ เอาน้ำซุปเติมหน่อยหนึ่งครับ มันจะแห้งนะครับ เดี๋ยวสีมันจะไม่ออกนะครับ คนไปครับ ตีให้มันเข้ากันนะ ตีแบบนี้ให้มันเข้ากัน ลุงจะทำหม้อใหญ่หน่อยนะครับ ทำชุดใหญ่ไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีเวลาก็จะทำชุดเล็กให้นะครับ เพราะว่าอันนี้ชุดนี้มาตรฐานหน่อยนะครับ ใส่กะทิห้ากระป๋องนะ นม นมนี่ก็ห้ากล่องนะครับ กล่องหนึ่งก็มีอยู่ เก้าร้อย เอ่อ เท่าไหร่ เก้าร้อยสี่สิบหกหรือไงเนี่ย รวมมาแล้วห้ากล่องก็ได้สี่ร้อย เอ้ย สี่พันแปดร้อย มิลลิลิตร นะครับ ห้ากล่องรวมกันแล้วนะครับ ใส่นม half and half ลงไป นี่สำหรับร้านอาหารนะครับ ทำทีหนึ่งก็ เยอะหน่อยเป็นหม้อนะครับ ทำทีก็ได้เยอะ ได้ประมาณ สามหรือสี่วันนะครับ บางครั้งก็อาทิตย์หนึ่งนะครับ ใส่กะทิที่เหลือสี่กระป๋องลงไปทีเดียวเลยนะครับ ให้คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน กะทิรวมทั้งหมดก็ห้ากระป๋อง กะทิห้ากระป๋องนมห้ากล่องครับ เพื่อนๆที่เป็นแม่ค้าหรือว่าร้านอาหารนะครับทำตามนี้เลยนะ อันนี้ผู้ช่วยครับ ผู้ช่วยคน ระวังมันจะไหม้ตูดหม้อนะครับ จะไหม้ตูดหม้อต้องมีเด็กมาช่วยคนด้วยคนนะ พีนัทก็ใช้แบบครีมนะครับ พีนัทนี่คือถ้าชั่งตามที่เมืองนอกนี่ก็เขาเขียนมาว่าสี่พาวนะครับ สี่พาวก็เท่ากับ หนึ่งกิโลแปดขีด กับอีกนิดนึงนะครับ หนึ่ง หนึ่งจุดแปดสิบเอ็ด หรือ หนึ่งจุดแปดศูนย์ ก็ได้นะครับ หนึ่งโลแปดขีดด้วยกันง่ายๆนะครับ ก็ชุดนี้ก็พอดีครับ พอเคี่ยวไปแล้วมันก็จะพอดีกันเลย มันจะไม่ข้นไม่ใสนะครับ ใส่น้ำตาลทราย หก ขีดนะครับ น้ำปลา สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ตอนนี้สีเริ่มสวยแล้วนะครับ เพราะว่าเราใส่ผงปาปริก้าลงไปเพื่อที่จะแต่งสีให้ดูดูดีนะครับ ถ้าเฉพาะ Peanutsauce เนี่ยมันจะสีขาวใช่ไหมครับ มันจะสีไม่สวยครับ เราต้องแต่งสีด้วยผงปาปริก้านะครับ คนให้ละลายนะครับ ให้ peanut ละลายนะครับ ให้เป็นละลายเป็นเนื้อเดียวกับกะทิหรือว่านมเลยให้เป็นน้ำเดียวกัน แล้วเราก็จะตั้งไว้ไฟอ่อนๆนะครับ อย่าตั้งไฟแรงนะครับ เดี๋ยวไหม้ตูดนะครับ ให้จนไฟเดือดนะครับ ตั้งไฟอ่อนๆจนเดือดสักพักหนึ่งก็ใช้ได้นะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาเดือดแล้วเราก็เอาตั้งเอาออกจากให้พ้นจากเตาซะนะครับ แล้วก็เอาไปตั้งมาให้เย็นนะ พอเย็นแล้วเราก็จะเก็บเข้าตู้เย็นตู้ freezer เลยนะครับ เวลาเพื่อนๆจะเอามาใช้เนี่ย ก็ทยอยออกมานะครับ อย่างวันนี้ขายกระปุกหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ก็จะขายอีก เราก็ออกค้างคืนไว้นะครับ แล้วเช้ามันก็จะคืนตัวนะ มันก็นิ่มนะครับ ใช้ได้เลย แล้วเวลาใช้เนี่ยเราก็เอามาใส่ไมโครเวฟหรือว่าตั้งไฟนิดนึงนะครับ แบ่งๆเอามาใช้ทีละน้อยละน้อยนะครับ ตอนนี้เย็นแล้วครับ เย็นเรียบร้อยแล้วก็เก็บใส่กระป๋องเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเข้า freezer เลยนะ นี่แช่แข็งเลย แม่ครัวคนสวยของเราก็เก็บเรียบร้อย เสร็จแล้วครับ แค่นี้เองนะ Peanutsauce หรือว่าน้ำจิ้มสะเต๊ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายกำลังใจที่ให้จดจำขอฝากกดไลค์เป็นแรงใจและกดติดตามลุงศักดิ์เด้อคือนามอย่าลืมกันโปรดจำเอาไว้